นี่ครับ หัวมันก็จะใหญ่ครับ ฝั่งฉีดพ่น อันนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่ฉีดพ่น
อืมฟังที่บ่ฉีดพ่น
แล้วซ้ายมือของผมก็จะเป็นฝั่งที่ฉีดพ่นนะครับ ดูนี่ครับ ความแตกต่าง หัวมันก็จะใหญ่ นี่ครับ
อืมหอม กินแบบใน TikTok
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเข้แดง ได้ลงพื้นที่ร้านชัยระวีการเกษตรนะครับ จะมาสัมภาษณ์เกษตรกรหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์สตันแมนในกระเทียมไปครับ เดี๋ยวแม่แนะนำตัวหน่อยครับ
แม่ชื่อนาง อยู่บ้านดงไทรทอง
แล้วฉีดเนี่ย
กะ
ฉีดพ่นไปครั้งแรกเนี่ย ฉีดพ่นไปวันตอนกระเทียมเนี่ยอายุ 25 วันเนาะแม่เนาะ
อายุ25มื้อ
ครับ แล้วก็
แล้วก็
ผมให้มอบผลิตภัณฑ์ให้แม่ฉีดพ่นรอบสองตอนอายุกระเทียมกี่วันนะครับ
32มื้อบ่หือ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ที่แม่เคยปลูกมาเนี่ย แม่มีความรู้สึกยังไงว่าที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
แนวเราก็อยู่บ้านนอกเนาะคันบ่มีผู้มาแนะนำเราก็บ่รู้จัก
อืม
เราก็เอาธรรมดานี่ล่ะปุ๋ยพื้นบ้านเราปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังใส่แหน่
อืม ครับ
ก็พอได้กินได้ใช้
ครับ
มันบ่งามคือจั่งซี้
มันไม่งามเนาะ
มันบ่งามคือจั่งซี้
แล้วหลังจากใช้ไปเนี่ยแม่มีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าดีเนาะมันงาม
งาม
มันงามเราก็รู้สึกว่าดีใจตั่ว
อืม หัวก็ใหญ่
หัวก็ใหญ่
ครับผม
แล้วก็เพียนก็ง่ายจั่งซี้นะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูแปลงหน่อยนะครับ
อะ
อันนี้จะเป็นฝั่งฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวผม
ฟังฉีดพ่น
จะถกออกมาให้ดูนะครับ
อืม
โดยที่ว่าสุ่มเลยนะครับ นี่ครับ หัวมันก็จะใหญ่ครับ ฝั่งฉีดพ่น
มันใหญ่
นี่ครับ
มันใหญ่มันงามจั่งซี้
นี่แม่หยิบถอดมาให้เลย นี่ครับ
มันงาม
มันจะหัวมันจะใหญ่นะครับ ตัวนี้ มันเป็นกระเทียมน้อยเนาะแม่เนาะ
มันเป็นกระเทียมน้อยกระเทียมน้อยกระเทียมโบราณเรานะ
ใช่
เราก็เอาพันธุ์ไว้พันธุ์ไว้ต่อต่อต่อมา
ครับผม
อืม
เดี๋ยวให้กล้องมาดูฝั่งที่ไม่ฉีดนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ
อืม ฟังที่บ่ได้ฉีด
เราก็จะสุ่มกันเลย เราไม่ได้เลือกนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่ฉีดพ่น
อืมฟังสิบ่สุดพุ่น
แล้วซ้ายมือของผมก็จะเป็นฝั่งที่ ฉีดพ่นนะครับ ดูนี่ครับความแตกต่าง หัวมันก็จะใหญ่ นี่ครับ แล้วอันนี้ มันก็จะได้อายุเก็บอีกกี่วันนะแม่
ก็ เดี๋ยวนี้มันก็สิอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วเนาะ
อ๋อ2 เดือนเนาะ
อืม2 เดือนแล้วพุ่นแล้วเข้า3 เดือนอีกก็จะได้เป็นกู้เป็นพัน
อ๋อเป็นพัน
อืม
ครับผมก็จะเป็นกระเทียมกีบ
อืมเป็นกระเทียมกีบบัดนี้
ครับแต่อันนี้ก็สามารถที่เราสามารถที่จะกินต้นได้
อืมเรา เออ
แม่บอกว่ากินดิบๆได้
เออกินได้
อืมหอม กินแบบใน TikTok
กินรสชาติเป็นไงบ้างพี่
มันสิออก
ซ่าซ่า
ซ่าๆหวานพร้อม
อืม
อร่อย
หวานกลิ่นไม่ฉุนมาก
อืม กินบ่ฉุน
อืม
อร่อย อืม
แต่คนไม่เคยเนาะ
อืม
ซ่าซ่า
ถ้ามีความพึงพอใจเนี่ยแม่ให้กี่คะแนนเต็ม10เนี่ย
ฮ้วยเต็ม10โลดอา
โอ้ให้เต็ม10เลยใช่ไหมครับ
เออให้เต็ม10โลดให้คะแนนเต็ม10โลดมันจั่งค่อย
ครับผม ครับผม
พอใจ
ครับผม
ผู้เฮ็ดผู้อันนี้
ครับ เกษตรกรคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์สตันแมนนะครับหาซื้อ
อืม
ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับสวัสดีครับ